รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บางจาก สมดุลธรรมชาติ สรรพลังไม่สิ้นสุด
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร ยี่สิบ S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก อี ยี่สิบ S Evo
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Energy Time ค่ะ อยู่กับเราสองคนดิฉันดลดีชัยสมบัติค่ะ
ค่ะดิฉันกัญญาเลขาวัฒนะค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณกัญญา
สวัสดีค่ะ คุณเดลดีแล้วก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ
ค่ะอ่ะ วันนี้วันพฤหัสบดีนะคะ
ค่ะ
ที่ เก้า มกราคม
ใช่
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วแน่ต้องย้ำบ่อยๆ
ค่ะ
จะได้ไม่พูดผิดนะคะ
ค่ะ ต้องสวัสดีนะคะ
อืม
คุณพนิษานะคะเข้ามาเร็วมากเลยนะคะ
อ่ะ วันนี้มาเร็วมากเลยนะคะอืม
อ่าก็ต้องสวัสดี
อืม
สวัสดีคุณปานีหามุนใต้ด้วยนะคะ
ค่ะ อ่า วันนี้เข้ามาเร็วกันมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะก็
วันนี้มีเรื่องราวข่าวสารทางด้านพลังงานดีๆ มาฝากเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ
อ่า ตอนนี้เนี่ยกระแสในโลกเนี่ย Go Green กันเยอะมากเลย
อ่าใช่ค่ะ
แล้วก็เรื่องของ เอ่อ บี ซี จีใช่ไหม
อืม ค่ะ
ที่เรื่องของบรรษัทพิบาลความโปร่งใสอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าอะไรเงี้ย
ค่ะ
หมุนเวียนนำกลับไปใช้ใหม่เนี่ย ตอนนี้กำลังเป็นเทรนด์นะการลงทุนทั่วโลกเลย
ใช่ค่ะ
ทีนี้ เอ่อ
ทางสำนักงานอ่า
สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ บี โอ ไอ เนี่ย เขาก็มองเทรนด์เรื่องนี้เหมือนกัน
ค่ะ
เพราะว่าสำคัญไง คนเข้ามาลงทุนในประเทศไทย
ต้องสนับสนุนอ่า
ดูซิว่าจะให้การส่งเสริมสนับสนุนอุตสาหกรรมอะไรบ้าง ที่มันจะเติบโตไปในอนาคตข้างหน้าอย่างยั่งยืนนะคะ
ค่ะ
อืม อ่ะ
ก็ทางเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือว่า บี โอ ไอ นะคะ
อ่าคุณนฤทธิ์อืม
คุณนฤทธิ์นะคะใช่ค่ะ เทิดสถิรศักดิ์นะคะ ก็บอกว่าตอนนี้เองเนี่ยทิศทางการลงทุนของโลกยุคใหม่เนี่ย ก็เน้นในเรื่องของ Go Green ที่บอกเนาะ ก็เป็นเรื่องของการให้ความสนใจเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะสีเขียวนะคะก็ประเทศไทยเองเนี่ยก็ให้ความสนใจเหมือนกัน
<laughs> อ่าค่ะค่ะ อืม
แล้วก็ส่งเสริมการลงทุนในเรื่องนี้มากๆเลยนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะอืม
ก็มีเรื่องของการส่งเสริมการลงทุนนะคะ ในเรื่องของการสนับสนุนเศรษฐกิจหมุนเวียน
คือเขามีการกำหนดมาตรการด้านการส่งเสริมการลงทุนที่เป็น
อ่า
Green Investment ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หลายเรื่อง หลายเรื่องอืม
ใช่ค่ะ
อ่ะ
ก็อย่างที่บอกนะคะ ก็เรื่องของการสนับสนุนเศรษฐกิจหมุนเวียนนะคะ อันนี้เป็นการช่วยลดผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมเนาะ ก็คือการเอาวัสดุที่ใช้แล้วเนี่ยแหละ มาใช้ใหม่ อ่าพลาสติกรีไซเคิล
หมายถึงเขาจะส่งเสริมการลงทุนทางด้านนี้ใช่ไหม่
ใช ใช่ค่ะ
อ่าอืม
อืม ค่ะ แล้วก็สองนะคะมีการเรื่องของการปรับเงื่อนไขนะคะ เอาธุรกิจที่ใช้วัสดุหรือว่าเทคโนโลยีเนี่ยที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ย
อืม ค่ะ
มาใช้นะคะ
อืม
สามก็คือเรื่องของการยกระดับไปสู่อุตสาหกรรม Smart and Sustainable Industry นะคะ ก็จะเป็นการให้สิทธิประโยชน์นะคะในการกระตุ้นให้ผู้ประกอบการเนี่ย
อืม
เปลี่ยนมาใช้พลังงานทดแทนมากขึ้น ก็เรื่องของโซลาร์เซลล์นั่นแหละเนาะอันนี้ก็สนับสนุนมากขึ้นนะคะ
อืม อืม
แล้วก็ที่สาม
อืม
ปีที่ผ่านมาเนี่ยทาง BOI เองเนี่ยก็ได้ส่งเสริมโครงการ บี ซี จี เนี่ยรวมไปแล้วกว่า
อือฮึ
สองพันสองร้อยสามสิบ โครงการนะคะ เงินลงทุนก็ประมาณ
อือฮึ
สี่แสนเจ็ดหมื่น ล้านบาทนะคะ
อืม
ก็มีในเรื่องของโครงการลงทุนพลังงานสะอาดด้วยเนาะ
อืม
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสอง
อืม
โครงการนะคะ เงินลงทุนรวมก็
ค่ะ
หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านบาท
อือฮึ
นะคะ มีรถ อี วี ด้วย แปดหมื่นสองพัน
อืม
ล้านบาทเนาะอ่า
อือฮึ
แล้วก็ยังมีในเรื่องของสถานีอัดประจุไฟฟ้าต่างๆด้วยเหมือนกันนะคะ
อืม Data Center ล่ะ
อ่า Data Center ก็มีเหมือนกันนะคะ ก็
อืม
มีแล้วนะคะ ยื่นมาเนี่ย สี่สิบเจ็ด โครงการมูลค่าการลงทุน
อันนี้ต้องบอกก่อนนะว่า สิบเอ็ด เดือนแรกนะ เมื่อกี้ตัวเลข เก้า เดือนนะ
อ่า ค่ะ
อ่า แต่ว่าในส่วนของ Data Center จะเป็นตัวเลข สิบเอ็ด เดือนนะไม่เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็มี สี่สิบเจ็ด โครงการนะคะ มูลค่าเงินลงทุนรวมเนี่ยก็ประมาณ
อืม
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาทนะคะก็มีทั้งสหรัฐ
อืม
ออสเตรเลีย จีน ฮ่องกง สิงคโปร์ ญี่ปุ่น อินเดีย แล้วก็ไทย ก็คือเขามองประเทศไทยนี่แหละเป็นประเทศที่น่าสนใจ
อืม อืม นี่แหละรายรายใหญ่ๆ อย่าง Amazon อย่างเงี้ย
อ่า
Google อย่างงี้ Microsoft โอ้โห
ใช่
เห็นไหม
ใช่ค่ะ
มากันเยอะมากเลยนะคะ
แล้วก็บอกว่าปีนี้
อืม
น่าจะมีการลงทุนทางด้านนี้ต่อเนื่องไปอีก
เรื่อง Green เนี่ยนะอืม
ใช่ ถูกต้องค่ะ
อืม อ่ะ ทีนี้ไปกันที่โรงกลั่นบางจากศรีราชากันบ้างดีกว่านะคะ
ค่ะ
เอ่อ ทางโรงกลั่นบางจากศรีราชาเนี่ย เขาก็ได้มีการเปิดช่องทางการขายน้ำมันเชื้อเพลิงสำหรับเรือเดินสมุทร
อืม ค่ะ
หรือที่ตัวย่อเรียกว่า เอ็ม จี โอ
อ่า
เอ็มจี โอ นี่มาจาก Marine Gas Oil Marine ก็คือเรือแหละอ่า
อ่า เรือเดินเรือเนาะค่ะ
ใช่ไหม เดิมเนี่ยเขาเคยขนส่งทางบกใช่ไหม
ค่ะ
เป็นการขนส่งทางเรือนะคะ
อืม
เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกแก่ลูกค้า แล้วก็ขยายกลุ่มเป้าหมายให้กว้างยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งการขนส่งน้ำมัน เอ็ม จี โอ เนี่ยทางเรือเนี่ยจริงๆเริ่มตั้งแต่เดือนสิงหาคมปีที่ผ่านมานะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ ขยายมาเรื่อยๆเลย จนถึงปัจจุบันเลยเนี่ยรวมกันมียอดสะสมกว่า สองจุดหนึ่ง ล้านลิตรแล้ว แล้วก็มีแนวโน้มเนี่ยเพิ่มขึ้นต่อเนื่องเลยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ทางบางจากศรีราชาเองเนี่ยเขาก็มองเห็นโอกาสทางการตลาดใหม่ๆเนาะ
อ่ะ ค่ะ
สำหรับกลุ่มน้ำมัน เอ็ม จี โอ เนี่ยเพราะว่ามีความต้องการซื้อสูงมาก แล้วคือตัวโรงกลั่นเองอะตั้งอยู่ที่ศรีราชาใช่ไหม
อยู่ริมทะเลอยู่แล้วใช่ไหม
อ่า คือมันเป็น Complex Refinery มันเป็นมาตรฐานระดับโลกอยู่แล้ว
ค่ะ อือฮึค่ะ
คือกลั่นน้ำมันได้หลายชนิดใช่ไหม
อืม อ่า
แล้วก็มันติดทะเลอย่างที่คุณบอก
ค่ะ อืม
ใกล้ท่าเรือแหลมฉบังใช่ไหม เพราะฉะนั้นน่ะมันสามารถที่จะ
ขนส่งได้ง่ายเนาะอืม
ใช่ขนส่งได้ง่าย เอาลืมบอกไปอยู่จังหวัดชลบุรีนะชลบุรี
<chuckles> ค่ะ
เดี๋ยวเอ๊ะจะติดทะเลตรงไหนนะคะ แล้วแล้วต่อไปเนี่ยเส้นก็สามารถวางแผนเส้นทางการขนส่งน้ำมันเนี่ยให้มัน ไปไกลได้มากขึ้นแล้วก็ครอบคลุมได้มากขึ้น
อืม ค่ะ
นั่นก็ทำให้แบบคือตัวน้ำมัน จี เอ็ม โอ นี่ก็จะสามารถขายได้มากขึ้นใช่ไหม
อืม
ซึ่งจริงๆตอนนี้กลุ่มลูกค้าเนี่ย ก็คือกลุ่มลูกค้าต่างประเทศในธุรกิจการขนส่งทางเรือระดับโลกเลย
อือฮึ ค่ะ
ทั้งพวกเรือบรรทุกสินค้าตู้คอนเทนเนอร์อ่ะอ่าใช่ไหม
อืม อาอันนี้คือขนส่งแบบขนาดใหญ่เนาะ
ใช่ แล้วก็เรือบรรทุกสินค้าเทกองนี่ก็ใหญ่เหมือนกัน
ค่ะ อา
แล้วก็เรือบรรทุกสินค้าแช่แข็ง รวมถึงเรือบรรทุกน้ำมันแล้วก็ของเหลวด้วยเอาแต่แบบใหญ่ๆนะ
อืม ก็ถือว่าเป็นการเปิดอีกตลาดหนึ่งเนาะของทางกลุ่มเนาะ
อืม อืม ค่ะ
คือปกติก็น้ำมันรถใช่ไหม ตอนนี้ก็เป็นน้ำมันเรือด้วยนะคะ
ค่ะ อ่า วันเสาร์นี้พาลูกสาวไปเที่ยวไหนคะ
แล้วก็ วันเสาร์นี้วันเด็กแล้ว วันเด็กแห่งชาตินะคะ
พาคุณลูกสาวไปเที่ยวไหนเอ่ย
ก็อาจจะยังไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะคะ ก็มีกิจกรรมที่
ค่ะ ที่หมู่บ้านอืม
หมู่บ้านใช่นะคะก็ที่ตั้งของบริษัทเราแหละเนาะ <chuckles> นะคะ
อืม
แต่ว่าถ้าใครยังไม่รู้ว่าจะพาลูกหลานไปเที่ยวที่ไหนดี
ลองพิจารณาที่นี่ดู
ถูกต้อง ถ้าคือใครอยู่ใกล้เส้นสุขุมวิทนะคะ
<laughs> อ่า
เพราะว่าทางกลุ่มบริษัทบางจากเนี่ย เขาเชิญชวนนะคะ ให้พาเด็กๆเนี่ยไปร่วมงานวันเด็กบางจากนะคะ
อืม
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
อันนี้ก็จัดทุกปีเลยนะ
จะทุกปีดิฉันต้องบอกว่าเคยพาไปปีหนึ่ง
อ่า
โอ้โหสนุกมาก
สนุกไหม เด็กเยอะ
เด็กเยอะแล้วก็กิจกรรมเยอะ
เพราะว่าชุมชนแถวนั้นคือโรงกลั่น่น้ำมันบางจากเนี่ยเขาตั้งอยู่ที่สุขุมวิทหกสิบสี่ใช่ไหม
ใช ใช่ค่ะ
แล้วก็ชุมชนรอบๆเนี่ยก็น้องๆเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ล้อมรอบไปด้วยชุมชน เด็กๆนะคะแล้วก็มีกิจกรรมให้เล่นเนี่ยค่อนข้างจะหลากหลายแล้วก็โอ้โห
อ่า ใช่
ขนของรางวัลกลับกันไปแบบว่า
เยอะมากเลย
แฮปปี้มากๆเลยเด็กๆนะคะก็
ปีนี้ปีนี้วันเด็กก็วันที่เท่าไหร่นะวันเสาร์ที่สิบเอ็ดใช่ไหม
วันเสาร์ที่สิบเอ็ดมกราคม ใช่ค่ะเสาร์ที่สองนะคะ
อ่า
ของเดือนมกรานะคะ
ก็คือวันมะรืนนี้นั่นเอง
ก็ ใช่ใช่ใช่บางจากเนี่ยเขาก็บอกว่ามาเลยนะคะ
อืม
ตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้านะคะ ถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที หรือว่า
อืม
สิบเอ็ดโมงครึ่งเนาะ
ปีนี้มีธีมไหม
ก็ ธีม STEM ส่งต่อ อ๋อ ขอโทษค่ะ ธีมนะคะ เปิดโลก STEM ส่งต่อความสุขไม่สิ้นสุดนะคะ
อืม อ่า
ก็ ชวนกันไปเรียนรู้แล้วก็หาคำตอบทักษะ STEM คืออะไรอ่า
อืม
STEM แรก
S
S
Science อ่า
Science อ่าวิทยาศาสตร์นะคะ
และ
ใช่ T ค่ะ
เทคโนโลยี
เทคโนโลยีนะคะ
อ่า
ก็เป็นเรื่องของเทคโนโลยีนะคะ
อืมอืม
แล้วก็ E ก็คือ Engineering นะคะ
อ่า
ด้านวิศวกรรมศาสตร์แล้วก็ M
แล้วก็มาจาก Mathematics
อ่า ด้านคณิตศาสตร์นะคะก็
อ่านี้สำคัญนะคณิตศาสตร์เนี่ย
บางคนบอก เอ้ยไปแล้วจะสนุกไหม เขาให้เรียนแบบนี้ก็จริง แต่ว่าเขาจะผ่านเกมอ่าดูมันเป็นวิทยาศาสตร์
ดูดูเป็นวิชาการใช่ไหมอืม
เป็นคณิตศาสตร์ โอ้ ฟังแล้วยากจังเลย แต่ว่าเขาให้ผ่านเกม
ไม่ไปดีกว่า กลัวว่าต้องไปบวกเลขคูณเลขอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องไม่ต้อง มันเป็นเกม เป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างจะสนุกสนานนะคะ
อ่า อืม
เป็นการ
อืม
ปลูกฝังเด็กๆในทั้งสี่ด้านเลยนะคะก็ที่ว่าเขาเนี่ยจะได้มาเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองได้นะคะ
อืม แต่เห็นบอกว่าปีนี้มีไฮไลท์ที่สุดพิเศษเลย
ไฮไลท์ใช่ Giant Robot นะ
โอ้โห
เป็นหุ่นยนต์นะคะที่จะสามารถส่งของความสุข
ต้องเป็นตัวใหญ่ใช่ไหมใจแอนเนี่ย
เก็ยักษ์นะตัวใหญ่ๆอะไรอย่างนี้นะอาจจะต้องเดินแล้วก็
<laughs> เออ
มีของขวัญมากมายเลยนะคะมากกว่า ห้าพันชิ้นนะคะก็ใครๆสนใจเนี่ยก็ไปร่วมกันได้แล้วก็นอกจากนี้เองมี
อืม อืม ค่ะ มีโชว์
ความสนุกมีโชว์
อ่า
อ่าสำหรับเด็กๆบนเวทีด้วย
ต้องเป็นโชว์เด็กอยู่แล้วอ่ะ
ซุปเปอร์เทน
พี่เทนพี่เทน
กับน้องอาชิคิดเลขเร็วนะอ่าแล้วก็มีน้องกายนะคะที่เป็นนักประดิษฐ์เครื่องร่อนนะคะอ่าแล้วก็ยังมีการ
<laughs> อ่า อ่าการแสดง Mad Science Show นะคะ
ใช่ถ้าใครชอบดนตรีก็โปงลางอลงกรณ์จากคงเด็กโชว์
อืม อืมเด็กโชว์เด็ก
ดีเด็กเด็กโชว์เด็กอ่าแล้วก็มีอาหารเครื่องดื่ม
คือ คือมีน้องเยาวชนจากโครงการเด็กโชว์เด็ก
อ่ะ เด็กโชว์เด็ก
มาด้วยใช่ไหมอ่า
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็ที่สำคัญฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายในงานเลยนะคะ
อืม ใช่ แล้วก็จริงๆก็ไม่ได้มีเฉพาะที่บางจากที่เดียวที่จะจัดงาน
ใช่ ค่ะ
หน่วยงานอย่างอื่นอย่างเช่นแบบกลุ่มปตท
อ่าอันนี้ก็ปกติเขาจะจัดที่
นะ อ่าตรง วิภาวดีใช่ไหม
ปตทสำนักงานใหญ่
แล้วก็มีกฟผ.ด้วย
ใช่
ก็ตรงกฟผ.พระรามเจ็ด
บางกรวยอ่า
แล้วก็จริงๆกฟผ.ตอนนี้คือมีศูนย์การเรียนรู้ใช่ไหมอยู่ตรงพระรามเจ็ด
ค่ะ
ก็ลองดูแล้วกันว่าเดี๋ยวเขาคง เอ่อ เชิญชวนกันออกมาว่า
ใช่แล้วก็ถ้าเรามีความคืบหน้าเนี่ยดูรายการเรา
อืม อืมดูในเว็บก็ได้
ดูใน Facebook เราเนาะอ่าใช่
ดูในเว็บก็ได้ ใน Facebook ก็ได้อืม
เราก็จะมาบอกกันใน Facebook ของเราในอะไรอย่างนี้แฟนเพจนะคะคือใกล้ที่ไหนพาเด็กๆไปที่นั่น
อืม ค่ะ อืมฮึ
ใช่ไหมอืม
อุ๊ย วันนี้คุณสังเกตไหมแฟนคลับเราเข้ามากันเร็วมากเลยอ่ะ
เพราะว่าวันนี้เราค่อนข้างจะตรงเวลาแล้วก็เริ่มกลับมาตรงเวลาแล้ว
เออ <laughs> นี่คุณ คุณพูดอย่างนี้ คุณพูดอย่างนี้อายจังเลย เราไม่ค่อยตรงเว่ลาเหรอ
ไม คือก่อนหน้านี้อาจจะแบบว่ามันหยุดบ้างอะไรบ้างหรือว่าติดภารกิจบ้างแต่ว่าวันนี้ก็กลับมาปฏิบัติหน้าที่ตามปกติ
<laughs> อ่า อ่า ยังไงก็เออ ขอบคุณทุกท่านแล้วก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ ที่เข้ามาอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะ แล้วก็สัปดาห์ที่แล้วใช่ไหม
อืม
เอ้ย ไม่ใช่สัปดาห์ที่แล้ว วันอังคารที่แล้ว <laughs> ลืม
<chuckles>
ก็บอกว่าเนี่ย โอ้ เปิดมาปุ๊บก็แบบ คนก็ ซี โอ ดี โรงไฟฟ้าเดินเครื่องกันพึ่มพำพึ่มพำ
อ่าใช่
นี่ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะ บริษัท Absolute Clean Energy จำกัดมหาชนหรือ เอซี
ค่ะ
อี
อ่า
อ่ะ อันนี้ก็มีการเปิดเดินเครื่องเชิงพาณิชย์หรือว่าซี
เดินเครื่องเหมือนกันอ่ะ
โอ ดี เนี่ย
ค่ะ
อ่า ในโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์แบบติดตั้งบนพื้นดินนะคะ เราเรียกกันโซลาร์ฟาร์มเนาะ
ค่ะ
ที่ กลุ่มบริษัทเขาเนี่ยดำเนินการผ่านบริษัทย่อย แล้วก็มีสัญญาซื้อขายกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือกฟผ.เนี่ย
อือหือ อืม
ก็ ซี โอ ดี ละ ห้าโครงการ
ค่ะอ่าเยอะเหมือนกันนะ
เขาจะ ทยอยไปเรื่อยๆนะ
ค่ะ
แต่ ห้า โครงการนี้ก็กำลังการผลิตเสนอขายรวมนะคะ สามสิบห้าจุดสี่ เมกะวัตต์เนาะ
ค่ะ
มีหลายโรงทีเดียวนะคะ
อืม
ซึ่ง เอ ซี อี เนี่ยเป็นอีกหนึ่งกลุ่มนะ
อืม ค่ะ
ที่มีโรงไฟฟ้าพวกพลังงานหมุนเวียนพลังงานทดแทนอะไรเนี่ยเยอะมากคุณ
ค่ะ
แล้วก็เรียกได้ว่าถ้าจะเข้าร่วมเนี่ยทุกโครงการที่รับเปิดเปิดรับซื้อเลยอ่ะ
เปิด <chuckles> เปิดรับซื้ออ่าค่ะ
เออประกาศรับซื้อเลยอ่ะนะคะ แล้วก็ตอนเนี้ยถ้าเกิดว่า คือปัจจุบันเนี่ยกำลังการผลิตรวมของทั้งกลุ่มเขาเนี่ยมีอยู่ แปดสิบเก้า โครงการนะคุณแต่มันจะเป็นโครงการเล็กๆกระจายอยู่กำลังการผลิตติดตั้งรวม
ค่ะ
เจ็ดร้อยยี่สิบหก เมกะวัตต์นะ
ค่ะ
ซึ่งใน แปดสิบเก้า โครงการเนี่ย ซี โอ ดี ไปแล้ว สามสิบสี่ โครงการ เหลืออีก ห้าสิบห้า โครงการ
ค่ะ
นะ กำลังอยู่ระหว่างการพัฒนา
อืม
ทิ้งดูดิ แป๊บเดียวอะ ได้มา เจ็ดร้อยละ ดูดิ กลุ่มนี้อะ
ไวมากนะคะอ่าแล้วก็ยังมีการขยายอย่างต่อเนื่องด้วยนะ
ไวไหม อืม อ่ะ แล้วก็อีกเรื่องนึงอันนี้แบบ น่าสนใจมากๆนะคุณ
แล้วก็เป็นเรื่องที่
คือ คือต้องมีการติดตามความคืบหน้ามีการติดตามความคืบหน้า
ต้องจับตามอง อืม
ก็คือทางบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชนหรือ อี เอ
ค่ะ
ปีที่แล้วเนี่ยประสบมรสุมลูกใหญ่เลย ลูกใหญ่เลยนะ
ค่ะ
ผลประกอบการก็ อ่า ไม่ค่อยดีบางไตรมาสนะคะ แล้วก็ อ่า ธุรกิจบางธุรกิจขาดทุน แล้วก็มีหนี้สินค้างชำระกับบริษัทลูก ส่งผลทำให้ต้องทำการปรับโครงสร้าง ปรับลดนู่นนี่นั่น ทำเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายทางด้านการเงินเอ่ยอะไรเอ่ย แล้วก็ล่าสุดก็คือจะหาพันธมิตรใช่ไหม
ค่ะ
หาพันธมิตรใหม่เข้ามาร่วมทุน
ค่ะ อืม
ในการที่จะเดินหน้าต่อ
ค่ะ
ทีนี้เมื่อวัน เมื่อวันศุกร์ เมื่อวันที่ เจ็ด มกราคมที่ผ่านมา ก็คือวันอังคารนั่นแหละเขามีการประชุมผู้ถือหุ้น
วันอังคารนั่นแหละอ่ะ ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่จะขอมติผู้ถือหุ้น
ระดมทุน
ในการที่ อ่า ในการระดมทุน เจ็ดพัน กว่าล้านบาทเพื่อที่จะเอามาแบบคืน
ค่ะ
คืนหนี้เดิมนะเขามีหนี้เงินกู้หนี้สถาบันการเงินหุ้นกู้อะไรที่เขาออกมาเป็นล็อตๆ
ค่ะ อ่า
แล้วก็มีในเรื่องของการเสริมสภาพคล่องลงทุนขยายธุรกิจในอนาคตอะไรอย่างใช่
ค่ะ ฟื้นฟูธุรกิจของตัวเองเนาะอืม
ทีนี้ก็เลยต้องไปขออนุมัติที่ประชุมผู้ถือหุ้น คือต้องเอาแผนที่ตัวเองทำเนี่ยว่าจะฟื้นฟูบริษัทยังไง
จะทำอะไรบ้างเป็นยังไงบ้างอ่า
อนาคตจะเติบโตยังไง เอาไปคุยให้ผู้ถือหุ้นฟัง
มีรายได้จากตรงไหนบ้างอืม
เอาไปคุยให้ผู้ถือหุ้นฟัง
ค่ะ
ซึ่งในที่สุดผู้ถือหุ้นก็ตกลง
อนุมัติ
อ่า ตกลงที่จะ
ค่ะ ยอมให้ระดมทุน
โหวต โหวตผ่าน
ค่ะ
ซึ่งผ่านถึงเก้าแบบเห็นด้วยกับแผนที่จะขยายในอนาคตเนี่ยถึง
ค่ะ อ่า
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
อืมนะคะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนาะ
เออ เพื่อ เพื่อให้ระดมทุนเนี่ย เจ็ดพันสี่ร้อย ล้านบาทเนี่ย
ค่ะ
ในการที่จะเอาไป
จะได้มีเงินมาในการอ่าธุรกิจอืม
ฟื้นฟูธุรกิจ ซึ่ง ซึ่งคุณฉัตรชัยศรีปทุม ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ อี เอ เนี่ย เขาก็พูดในการประชุมผู้ถือหุ้นนะ เอาแผนมาเสนอนะ บอกว่าเนี่ย
ค่ะ
หลังจากที่ผู้ถือหุ้นเนี่ย อนุมัติให้ระดมทุนแล้วเนี่ย ก็เดี๋ยวเงินเนี่ย
อืม
จะมาใช้ในการฟื้นฟูธุรกิจ แล้วหลังจากปรับโครงสร้างอย่างเข้มข้นภายในกลุ่มละ ใช้เวลาเนี่ยคือห้าเดือนที่ผ่านมานะคุณ
อือฮึ ค่ะ
ปรับโครงสร้างเนี่ยตั้งแต่มีปัญหามา
อันนี้คือจัดการดูแลเรื่องของปัญหาในออฟฟิศให้เรียบร้อยแล้วอา
ใช่ใช่ใช่
นิ่งแล้วนะ
ใช่จนกระทั่งมาถึงแผนแล้วก็เอาเข้าที่ประชุมผู้ถือหุ้นเพื่อที่จะมาเดินหน้าต่อเนี่ยซึ่งเขาบอกว่าตอนนี้การจัดการธุรกิจเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่มันเริ่มนิ่งแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อ่ามันเริ่มนิ่งแล้วแล้วก็บอกว่าโอ้ที่ผ่านมามันตัดสินใจได้ยากลำบากมากๆมันมีหลายเรื่องแต่คือพอตัดสินใจไปแล้วอะเลือกถูกไง
มีหลายเรื่องเนาะอืม อา อืม
เพราะผลลัพธ์ที่ได้กลับมาคือกระแสเงินสดที่มันแข็งแกร่งขึ้นแล้วมันก็เริ่มเป็นบวกแล้วมันก็บางธุรกิจมันสร้างกำไรอย่างยั่งยืนใช่ไหมคะ
อืม อือฮึ ค่ะ
โดยเขาบอกว่าเขาเนี่ยมุ่งเน้นไปในธุรกิจที่มีกำไรแล้วก็ปรับโครงสร้างธุรกิจที่ขาดทุน
อือฮึ
อ่า
ค่ะ
เออคือกลุ่ม อี เอ เนี่ยเขาทำธุรกิจหลายอย่างคุณ
ค่ะ
ธุรกิจหลักๆเนี่ยเขาก็ทำพวกแบบพลังงานหมุนเวียน
อืม
ซึ่งเขาก็มีโรงไฟฟ้าหลายประเภท
ค่ะ
มีเชื้อเพลิงชีวภาพมีโรงไฟฟ้าพลังงานลมพลังงานแสงอาทิตย์อ่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม พลังงานลมอะ มีแสงอาทิตย์เนาะ มีแบตเตอรี่ด้วย
ใช่เขามีมีใช่
ยานยนต์ไฟฟ้าด้วย เรือไฟฟ้าด้วย <chuckles> เยอะมากเลยนะ
ใช่มีทุกอย่าง
เอาพูดจริง ๆเนาะ
คือธุรกิจสถานีชาร์จยานยนต์ไฟฟ้าธุรกิจประกอบยานยนต์ไฟฟ้าเขามีโรงประกอบรถ
ค่ะ อา อา คือต้องบอกว่าเขาเป็นบริษัทแรก
อืม
ๆ นะ ทำเรือไฟฟ้า
ที่ทำใช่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 เนี่ยเขาก็มองว่าธุรกิจที่ทำกำไรเนี่ย
ทำรถบัสไฟฟ้าเนาะอืม อายังมีอยู่
คือมาจากการผลิตเชื้อเพลิงชีวภาพ
ค่ะ
การผลิตไฟฟ้า
อืม
แล้วก็การดำเนินธุรกิจสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า
อีวี อา
คือพวกนี้มีกำไรนะแล้ว สามสี่ กลุ่มธุรกิจตรงเนี้ยเอ่อรวมกันแล้วเนี่ยคิดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของ อี เอ เลยนะ
อืม
ส่วนอีกสี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นธุรกิจอื่น
เยอะเนาะเกินครึ่ง ค่ะ
แต่ว่าอันนี้รายได้นะแต่ถ้าดูในแง่กำไรเนี่ยกำไรเนี่ยเป็นเกือบทั้งหมดของบริษัทเลยนะ
<chuckles> ค่ะ
ก็แสดงธุรกิจอื่นไม่ค่อยมีกำไรไง
เป็นกลุ่มที่มีกำไร อาใช่ค่ะ
อ่า แต่ว่าธุรกิจที่มีปัญหาที่ขาดทุนแล้วก็ต้องใช้เงินเนี่ยลงไปอุดหนุนค่อนข้างเยอะเนี่ยก็คือ
อา ค่อนข้างจะเยอะเนาะอืม
ธุรกิจผลิตยานยนต์ไฟฟ้าเชิงพาณิชย์
เชิงพาณิชย์อา
กับธุรกิจแบตเตอรี่บอกเลยว่ามันขาดทุน
แบตเตอรี่อา อันนี้ก็กระทบหลาย ๆ บริษัทที่เขาทำจริง
อ่า
ๆ เนาะ
ขนาดกลุ่มปตทยังรีวิสิตอันนี้เลยยังชะลอ
คือกระทบกับบริษัท ยังต้อง <chuckles> ต้องพิจารณาออกไป
เอ่อแล้วก็ล่าสุดก็คือเอออันนี้ข่าวมาเมื่อวานนี้ตอนเย็นมั้ง
ค่ะ
ลดสัดส่วนหุ้นไปละ
อืม
ไอโรงงานโรงงาน
ผลิต
ผลิตยาเอ่อยานยนต์ไฟฟ้า
ค่ะ
แล้วสัดส่วนหุ้นลงไปละนะคะอ่าแล้วก็อ่าทีนี้กลับมาที่ อี เอ นะคะก็คือทีนี้คือมันขาดทุนจากการที่มันเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมของโลกรวดเร็ว
อืม อืม อย่างรวดเร็ว อา ใช่ค่ะ
มันก็เลยมาส่งผลกระทบต่อธุรกิจใช่ไหมเพราะฉะนั้นธุรกิจพวกนี้ก็เลยต้องปรับโครงสร้าง
อืม ค่ะ
ใช่ไหมโดยหยุด <laughs> หยุดธุรกิจการประกอบยานยนต์ไฟฟ้าชั่วคราว หยุดเลยโรงประกอบรถยนต์
ค่ะ
อี วี นะคะ
อา
แล้วก็ไปปรับลดขนาดธุรกิจแบตเตอรี่
อา
อ่า ซึ่ง ซึ่งพอทำสิ่งเหล่านี้ปุ๊บ เขา เขาบอกว่ามันช่วยหยุดเงินที่มันไหลออกไป
เพราะว่าใช้เงินลงทุนน้อยลงไง
ได้ ใช่แล้วก็มันขาดทุนน้อยลงด้วยไง
ใช่ไหมไม่ค่อยได้ใส่ไปอาใช่
ปรับขนาดธุรกิจปรับอะไรเงี้ยแต่ทีนี้ถามว่าขาดทุนแล้วจะทิ้งเลยไหม
ค่ะ
ไม่
ยังไม่ทิ้งอืม
มองว่าอนาคตอ่ะมันยังทำกำไรได้และยังเติบโตได้
อืม
แต่ว่าต้องปรับเปลี่ยนโมเดลธุรกิจให้มัน
อืม
มีศักยภาพมากขึ้นแข่งขันได้มากขึ้น
อา ค่ะ
ดังนั้นทำไงล่ะ ก็เลยต้องไปจับมือกับ
อืม
ผู้เล่นขนาดใหญ่ในตลาดโลกที่เขามีเทคโนโลยีมีตลาดมีอะไรหลายอย่างใช่ไหม
ค่ะ
น่ะ
จากประเทศไหน?
เอ่อเขาไปจับหลายหลายหลายอย่างหลายหลายประเทศนะ
อา ค่ะ
หลายโครงการด้วย แต่ว่าหลักๆเนี่ยก็คือไปร่วมทุนกับอ่า
อืม
อ่าเชียงลีเชียงลีอ่าถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะคะอ่าเชียงลี
ค่ะ
Special Automobile นะคะ
ค่ะ
เป็นผู้ผลิตและผู้ส่งออกรถประเภทพิเศษรายใหญ่ในประเทศจีน
อืม
คือ มันเป็นรถยนต์ไฟฟ้าประเภทพิเศษ อย่างเช่น
ค่ะ
อย่างเช่น รถพยาบาล รถขยะ
อ๋อ
รถกระเช้า อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ่า ก็ไปจับมือกับทางนี้
อืม
ไปลงนาม เอ็ม โอ ยู กันมาเมื่อเดือนธันวาคมนี้เอง เมื่อเร็วๆนี้เอง
ค่ะ อืม ก็ต้องรีบทำไง
นะ อ่า ก็จะประกอบไอ้รถยนต์พิเศษแบบนี้แหละ
ค่ะ
อ่า ที่โรงงานของ อี เอ ที่ตั้งอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
อือฮึค่ะ
โรงงานที่มีอยู่เนี่ย ที่มีอยู่แล้ว
เอามาทำอันนี้เสียเลยทำเป็นรถขนาดใหญ่เลยนะ
ที่ที่เรา อ่า มาทำเป็นรถยานยนต์ไฟฟ้าประเภทพิเศษ
พิเศษ
อ่า
ค่ะ
นะคะ ซึ่งตอนนี้โรงงานที่ฉะเชิงเทราเนี่ยมันมีความสามารถในการผลิตเนี่ย สามพัน ถึง เก้าพัน คันต่อปีเลยนะ
อืมค่ะ
อ่า แล้วก็เดี๋ยวคาดว่าเนี่ยจะมาเริ่มผลิตประมาณสักช่วงเดือนเมษายนปีนี้นะคะ
เมษายน ค่ะ
อืม แล้วพอรถออกมาปุ๊บขายได้เต็มรูปแบบแล้ว
อืม
คาดว่าจะสร้างรายได้เนี่ยมากกว่า สามพัน ล้านบาทนะ ในปีแรกเลยนะ ถ้าแบบผลิตเต็มรูปแบบแล้วเขา
ทั้งปีเต็มปี
เขาคาดว่านะ
อา
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะเต็ม
ปีหน้า
เต็มทั้งหมด
เต็มรูปแบบเลยอืม
คือเมษายนเนี่ยเริ่มผลิต เริ่มผลิต
ค่ะ
แต่อาจจะทยอยเพิ่มกำลังการผลิตไปเรื่อยๆ
อา
แต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
อืม
เนี่ยที่จะผลิตได้ทั้งหมดเนี่ย เพราะว่าได้พันธมิตรมาแล้วไง ซึ่งพันธมิตรเขามี มีตลาดไงคุณ มีตลาดแบบส่งออกรถพวกนี้เยอะมากอะไรอย่างนี้นะคะ
อืม ค่ะ
อันนี้คือเรื่องยานยนต์ไฟฟ้าใช่ไหม
อานั่นก็เรื่องแบตเตอรี่
อ่า เรื่องแบตเตอรี่ก็ไปจับกับบริษัทแนวหน้าของประเทศจีนเหมือนกัน
อืม <chuckles>
นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าบริษัทนี้มีฐานลูกค้าสำคัญเลยนะในสหรัฐอเมริกาแล้วก็ในยุโรปด้วย
ค่ะ
เพื่อที่จะผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ที่แรกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
นี่มาเคลมเลยมาถึงมาใหญ่สุดเลย
อ่า อ่า มารองรับเรื่องของระบบกักเก็บพลังงานอ่า
ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้ขายตลาดในประเทศอย่างเดียวนะขายตลาดต่างประเทศด้วยอ่า
อืม อืม รองรับทั้งสองตลาดเนาะ ทั้งไทยและก็ต่างประเทศ
ใช่ แล้วก็อันเนี้ยจะผลิตที่โรงงานของ อี เอ ที่ฉะเชิงเทราเหมือนกัน
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเขามีกำลังการผลิตอยู่ สอง กิกะวัตต์ เดี๋ยวในอนาคตถ้ามันดีเนี่ย
อืม
ขยายเป็น สี่ กิกะวัตต์เลย
เท่าตัวเลย
อืม แต่อันเนี้ยคาดว่าจะมีการลงนามข้อตกลงการร่วมทุนเนี่ย กุมภาพันธ์ก็คือเดือนหน้า
เดือนหน้า
เดือนหน้านะคะ
ค่ะ
อ่า ในขณะที่คุณวสุกลมเกลี้ยง
อืม
ตอนนี้ก็รับบทบาทหนักมาก คุณ <laughs> เป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารการเงินของ อี เอ เนี่ย
ค่ะ
ก็พูดถึง
เงิน
เงินที่จะระดมทุนนะ
อ่า ได้มาจะทำอะไรอ่า
จะระดมทุนมา เจ็ดพันสี่ร้อย ล้านบาทเนี่ย
ค่ะ ทำอะไรบ้าง
ก็บอกเลยอย่างแรกเลย ไปชำระคืนเงินกู้ธนาคาร
ค่ะ
แล้วก็ใช้ในการไถ่ถอนหุ้นกู้ที่จะครบกำหนด เพราะ อี เอ เขามีหุ้นกู้หลายตัว มีเงินกู้ระยะสั้นระยะยาว
เยอะมากจริงๆหมุนเวียนหมุนเวียนอ่าคือสมมติว่าตัวนี้หมดก็เอาไปจ่ายตัวนี้กู้ใหม่อ่าใช่
คือมันเป็นลักษณะแบบ หมุนเวียนไปเรื่อยๆ อ่าเออ กู้มาไถ่ถอนออกหุ้นกู้ใหม่ อันนี้เป็นเรื่องปกติ
ก็เป็นปกติของทางบริษัทใหญ่ๆเนาะที่เขาทำกันนะคะ
ใช่ใช่ โดยเขาอะคาดว่าจะทำการลดหนี้จาก
อืม
ห้าหมื่นแปดพันหกร้อยหกสิบสี่ ล้านบาท เยอะเนาะ
ค่ะ
เหลือประมาณ ห้าพันสองร้อยสี่ ล้านบาทนะคะ
ห้าหมื่นสองพัน
อ่ะขอขออภัยค่ะ
สี่ล้านบาท
ห้าหมื่นสองพันสี่ ล้าน
ค่ะ
สี่ล้านบาทนะคะ
ค่ะก็ยังเหลือเยอะอยู่ แต่ว่าก็ค่อยๆทยอย
แต่พอไปลดหนี้ใช่ไหม
ชำระไปอ่า ดอกเบี้ยก็ลดอ่า
ดอกเบี้ย ถูกถูก เขาเลยประมาณการว่าดอกเบี้ยรายปีเนี่ยนะ น่า น่าจะลดลงได้ สามร้อย ล้านบาท โหย ค่าดอกเบี้ยแบบ
ก็ ก็เอาดอกเบี้ยเนี่ยสามร้อยล้านบาทไปลงทุนอย่างอื่นได้อีกเยอะเลยเนาะ
หนักมากเลย ใช่
อืม
ซึ่งพอหนี้ลด ดอกเบี้ยลด
ค่ะ
อัตราส่วนหนี้สินต่อทุนมันก็จะดีขึ้นโดยอัตโนมัติถูกไหม
อืม อ่าใช่นะ
อันนี้เป็นเรื่อง
เสถียรภาพทางการเงินของเขาเนี่ยก็จะดีขึ้นตามไปด้วย
แข็งแกร่งเออ
อ่า
มันจะแข็งแกร่ง
ใช่ค่ะ
คือมันมีดูมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นด้วย
อ่าใช่ใช่พอ พอมีเงินในการชำระหนี้มันก็จะดูน่าเชื่อถือไง
เพราะว่า ใช่ คือปกติอ่ะ บริษัทเนี่ยมีขาดทุนมีกำไรอ่ะมีเป็น
ค่ะ
เป็นเรื่องปกติตามแบบเทรนด์ของ
อ่า ของการบัญชีอยู่แล้วเนาะอืม
ใช่แต่ทีเนี้ยถ้าเรื่องของการมีหนี้แล้วไม่ชำระหนี้คืนตามกำหนดอ่ะ
อือฮึ ค่ะ
อันเนี้ย อันเนี้ยมันจะเป็นจุดที่คนมองว่าเฮ้ยแบบ
มีปัญหาหรือเปล่าทำไมไม่มีเงินมาชำระหนี้อ่า
มีปัญหาสภาพคล่องแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะต้องทำยังไงก็ได้ให้ตรงเนี้ยมันดีที่สุดนะ
อืม
เพราะฉะนั้นน่ะมันคืนหนี้ได้ ลดดอกเบี้ยได้
ค่ะ
อัตราหนี้สินต่อทุนดีขึ้น มีเสถียรภาพทางการเงิน
มีความน่าเชื่อถือมากขึ้นอืม
ถูกถูกไหม
คนก็มั่นใจ
คุณ เออเริ่ม
ราคาหุ้นก็จะดีขึ้น
ถูก มันเป็นอะไรแบบเออ
ค่ะ แล้วก็จะได้เงินมาหมุนเวียนนี่แหละ ใช้ในบริษัทมากขึ้นเรื่อยๆอืม
ใช่ แล้วที่สำคัญคืออะไรรู้ไหม ปกติเนี่ย เวลาทุนหมุนเวียนอย่างเงี้ย
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเครดิตเรตติ้งบริษัทดี
อ่า
อัตราดอกเบี้ยที่จะไปกู้ก็ลดลงอีก
ก็ลดลงถูกลงอ่าใช่
เพราะว่าคุณมีความเสี่ยงต่ำไง
ค่ะ
ถูกไหม
อืม
ถ้าเครดิตเรตติ้งไม่ดีเวลาไปกู้เขาก็ปล่อยดอกเบี้ยให้คุณสูงๆ เพราะว่าเดี๋ยวไอ้นี่มันกลัวมันหนีอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles>
ถูกป่ะ แบบเงื่อนไขอะไรการกู้เงินก็ไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ดังนั้นพอมันก็จะเป็นต่อเนื่องเลยนะ ว่าพอกู้มาต้นทุนถูก ดอกเบี้ยมันก็น้อย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหนี้ใหม่ที่จะก่อมันก็จะไม่เยอะไง ถือว่า
ค่ะ
ส่วนไอ้หนี้เก่าก็จะถูกแบบ roll over ไปเรื่อยๆไง อ่า ซึ่งเดี๋ยวเขาจะมีการเสนอขายหุ้นเพิ่มทุนนะ
ค่ะ
ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสาม มกราคมนี้นะคะ
อืมถ้าใครสนใจก็ลองไปหาข้อมูลดู
อืม ลองดู ดิฉันจำไม่ได้ว่าเขาขาย นักลงทุนสถาบันผู้ลงทุนรายใหญ่หรือว่าขายประชาชนด้วยไหม เดี๋ยวต้องไปเปิดข้อมูลดู
ค่ะ อ่าลองดูข้อมูลเนาะ
อืม นะคะ ก็ถ้าอันนี้ก็ต้องไปลุ้นอีกขยักหนึ่งนะ ว่าให้ มีคนมาซื้อหุ้นเพิ่มทุน อ่า ซึ่ง ซึ่งก็ที่ผ่านมามีหลายกลุ่มบริษัทนะ ที่เขาสนใจมาซื้อหุ้นของ อี เอแต่เพียงแต่ว่าอาจจะ
ค่ะ คือต้องยอมรับแหละว่าพื้นฐานของทางบริษัท อี เอ เนี่ยเขาค่อนข้างจะดีมีโรงไฟฟ้ามีธุรกิจอย่างเงี้ยเห็นไหม่มีเรือไฟฟ้ามีรถบัสไฟฟ้ามีเยอะแยะมากมายเลย
ใช่เขามีโรงไฟฟ้า เออ ใช ใช่ ใช่ ใช่นะคะ แต่ว่าก็ต้องไปทำบริษัทลูกให้ดีนะ Next อะ Next Next Point นะ
<chuckles>
อ่า ไม่ ไม่ ไม่รู้ว่า Next Point นี่คือตอนนี้เงียบไปอยู่นะ เงียบอยู่ ไม่รู้เดินหน้ายังไงต่อ
อาจจะ ปรับระเบียบกันอยู่เนาะ
อ่ะ เดี๋ยว อี เอ บอกฉันขอทำของฉันก่อนแล้วกัน
ค่ะ
<laughs> ไปก่อนนะ
ค่ะ
เออ ก็ต้องรอดูนะคะอืม
อืม
อ่ะ นั่นก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะ ที่นำมาพูดคุยกันวันนี้นะคะโอ้โห
ค่ะ
วันนี้เข้ามากันหลายท่านมากๆเลยขอบคุณ
อุ่นหนาฝาคั่งเลยนะวันนี้อ่า
เออขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรายการของเรา เดี๋ยววันอังคารหน้ามาเจอกันใหม่นะคะ
ค่ะ
อ่ะ เวลาบ่ายโมงตรง
ใช่จะพยายามบ่ายโมงตรงนะ
เราจะตรง เราจะตรงเวลา <laughs> คุณกัญญาพูดซะดิฉันบอกว่า
ค่ะ
<laughs> นะคะ แต่ว่าข่าวสารข้อมูลเรื่องพลังงาน อ่า สามารถติดตามกับ Energy Time แล้วก็
อืม
Thai News Online ได้หลายช่องทางมากนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอเนอร์จีไทม์ออนไลน์ ดอท คอมดับเบิลยู
ค่ะ
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ไทยนิวส์ ขีดออนไลน์ ดอท คอม
ค่ะ
แล้วก็ Facebook Fanpage YouTube Channel Instagram
อืมพอดคาสต์
Podcast
X
X แล้วก็ TikTok ด้วยนะคะ
TikTok ด้วย
วันนี้เราสองคนลาทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร ยี่สิบ S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก อี ยี่สิบ S Evo
รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บางจาก สมดุลธรรมชาติ สรรพลังไม่สิ้นสุด